ข้าคงไม่อาจข่มตาลงได้ ยังไงซะครึ่งอสูรเช่นพวกเจ้านั้น ก็ไม่สมควรถือกำเนิดขึ้นมาอยู่แล้ว
ครึ่งอสูรครึ่งอสูรพูดอยู่ได้น่ารำคาญที่สุดเลยเฮ้ย
โมโลฮะ
เป็นพลังและท่วงท่าที่ไม่ได้เรื่องเลยนะ
อยากเห็นพลังงั้นเหรอ รับไปซะคลื่นมังกรสีชาติ
<laughs>
เจ้านี่
เยอะ อะไรกันอะ ช่างเป็นคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อซะจริง
ฮะ
เซตนะ
เฮ้ย โอ้ดูดพลังอสูรได้งั้นเหรอ
ฉันดูดพลังออกมาให้หมดเลย
ฮะ
จ้า
พวกเจ้า ยังอ่อนหัดกันเสียจริงนะ
ทวะกระแสไอปีศาจ ฟันไปที่กระแสไอปีศาจของมัน
เข้าใจละ ไอปีศาจหมอนี่ฉันสัมผัสไม่ได้เลย
เฮ้ย อ่อนหัดอย่างเจ้าสัมผัสไอปีศาจของข้าไม่ได้หรอก ครึ่งอสูรที่บอบบางทั้งร่างกายและจิตใจ คำทำนายเป็นสิ่งลวงหลอกงั้นเหรอ ถ้าหากเป็นเรื่องจริงแล้วก็ครึ่งอสูรผู้ที่จะมาเอาชีวิตข้านั้นคงไม่ใช่พวกเจ้าสินะ
ทั้งสองคนถอยไปก่อน เมื่อทาสีชาตินี้เข้าไป ข้าจะเป็นดั่งเบนิยาชาแห่งการทำลายล้าง สถานแดนดินย้อมทิวทัศนาเป็นสีชาติจงลิ้มลองด้วยชีวิตของเจ้ากรงเล็บคร่าวิญญาณ อีกบ้าจริง กรงเล็บคร่าวิญญาณ
ดูเหมือนว่าร่างกายจะแข็งแกร่งขึ้นเล็กน้อยแต่ว่า
โมโลฮะ
กรงเล็บดาบโลหิต
เป็นวิชาที่ตามไม่ทันเลยนะ
โมโลฮะ
<laughs> และพลังก็มีขีดจำกัดด้วย ข้านั้นแทบยังไม่ได้ออกพลังหรือใช้ท่วงท่าอะไรเลยนะ ถ้าใช้พลังก็จะเป็นเช่นนี้
เซตนะ
ก็เท่านี้
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ฮะ
สมแล้วที่เป็นหลานของเจ้านั่น ธิดาของเซโชมารูอย่างนั้นล่ะ แต่ว่า
โทวะ
มาได้เท่านี้แหละ เหรอ
ใครนะ
ใครกัน?